มาค่ะทุกคน เมื่อวานบัวรื้อของนะคะ เราไปเจอใส่ไอตัวซิกแซกตัวนี้นะคะ มาดูว่าบัวจะทำอะไรให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะ ก็ตัดเส้นยาวประมาณตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะ พับครึ่ง แล้วก็เปีย ไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าเปียหรือว่าเรียกว่าอะไรนี่นะคะ แบบนี้ ตามความยาวที่เราอยากได้เลยนะ แล้วเราก็อย่างนี้นะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบจนได้มาแบบนี้นะคะ พอได้มาแบบนี้ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ เข็มๆ แนะนำว่าให้ใช้ด้ายสีเดียวกับไอ้นี่นะคะ สีเดียวกับไอ้ตัวซิกแซกนี่นะคะ จะได้แบบนี่เนาะ แล้วก็ตัดเสร็จแล้ว ก็มาพับม้วนนะคะ สาเหตุที่ใช้ด้ายสีขาวก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะ ว่าเย็บยังไง อ้าว ทีนี้จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็สอยล็อกไว้ก่อน ไว้ นี่นะคะ แล้วเราก็พันต่อ จะยังไม่ให้ดูนะว่าด้านหน้าเป็นยังไงอะ ให้ดูคลิปไปก่อน ให้ดูวิธีทำไปก่อน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็สอย เอาละ นี่นะคะ กลับด้านมา นี่ สวยไหมทุกคน ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นดอกกุหลาบนะทุกคนนะ เสร็จแล้วเราก็มาจบงานก่อน เรียบร้อย เป็นไงคะ สวยนะนี่ นี่นะคะทุกคน ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ ปุ๊กปิ๊ก น่ารัก น่ารัก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ